หาแล้วคุณมวน นวลหาแล้วจ้า เบบียักษ์
พี่ปอส่งรูปให้ด้วยนะ
มันนอนจังไหนมันดันลง อ่ะทำดีๆอ่ะป้อนน้อง เอา
เอาคืน
เอาป้อนน้องเนี่ยน้องแวแวแล้วเนี่ยอาชิแวแวแล้วเร็ว แหน่
ยำยำ
ยำยำ เอาบอกอาชิยำยำเร็ว
ตัวใหญ่มากอาจิ หนาแล้ว
จวนหนา แป๊บแป๊บ
เวเวเว เวเวเว
ยิ้ม
เออโอ้ยสาว
พี่แย่งเหรอลูก พี่แย่งหนูเหรอ ทำไมพี่แย่งหนูอ่ะฟาดมันสักบาทดู
มาที่กินแล้ว
ชิได้กินมาเนาะ
ยำยำ
แล้วน้องตีนทีเป็นว่าบาทนี่จะน้ำหนะ
อันที่แห้งหลาย
เออ